สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเที่ยวไปชิมไปในอาเซียน รายการที่จะพาคุณไปร่วมเดินทางเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเมืองไทยผ่านการท่องเที่ยวและการทานอาหาร ซึ่งในครั้งนี้รายการของเราจะพาทุกท่านเดินทางไปทำความรู้จักกับเมืองย่างกุ้งประเทศพม่ากันครับ สำหรับประเทศพม่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมชาวไทยน่าจะคุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ด้านการศึกสงครามกับประเทศไทยกันเป็นอย่างดี แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้ก็คือประเทศพม่านี้มีความรุ่งเรืองทางด้านพุทธศาสนามาก เมืองย่างกุ้งที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันในวันนี้ก็เต็มไปด้วยเจดีย์ต่างๆมากมายถ่ายทอดเรื่องราวความผูกพันต่อพุทธศาสนาของชาวพม่าได้เป็นอย่างดี ว่าแล้วอย่ารอช้าตามผมมาไหว้พระกันที่ย่างกุ้งกันดีกว่าครับคุณผู้ชม สำหรับสถานที่แรกของเราในวันนี้คือที่นี่ครับตลาดโบซกอองซานหรือที่หลายๆคนเรียกติดปากว่าตลาดสก๊อตเพราะว่าตลาดที่ดูสวยงามแห่งนี้ก่อสร้างโดยชาวสกอตแลนด์ครับที่นี่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากๆครับ ตลาดแห่งนี้เป็นที่รวมสินค้าประเภทของที่ระลึกเครื่องประดับและอัญมณีมากมายหลายประเภทสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็หนีไม่พ้นหยกพม่านั่นเองครับนอกจากนั้นก็จะมีสินค้าพวกเครื่องเงินงานแกะสลักไม้ผ้าปักประเภทต่างๆเสื้อผ้าพื้นเมืองเสื้อยืดที่ระลึกและตุ๊กตาหุ่นเชิดของพม่ามีให้เลือกกันอย่างจุใจเลยละครับและสำหรับหนุ่มๆที่ไม่อยากซื้อของจะลองไปนั่งที่ร้านกาแฟที่รายล้อมอยู่รอบตลาดก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับได้สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวพม่ากันอย่างใกล้ชิดเลย ยิ่งถ้าใครเคี้ยวหมากได้แล้วก็จะดูเท่สุดๆไปเลยครับ ต่อไปผมขอนำทุกท่านมาที่วัดเจ้าทัดยี สิ่งที่โด่งดังที่สุดของวัดนี้ก็คือพระพุทธไสยญาติเจ้าทัดยีหรือที่คนไทยนิยมเรียกกันว่าพระนอนตาหวานนั่นเองครับ พระนอนตาหวานเป็นพระพุทธรูปปางนอนหรือปางไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าครับมีความยาวกว่าเจ็ดสิบเมตรโดดเด่นด้วยการลงสีองค์พระโดยเฉพาะส่วนพระพักตร์พระเนตรสร้างจากแก้วขนาดใหญ่ระบายสีฟ้าที่เปลือกพระเนตรและทาพระโอษฐ์ด้วยสีแดงสดทำให้พระพักตร์ของพระเจ้าทัดยีมีความอ่อนหวานและงดงามไม่เหมือนใคร ในส่วนจีวรก็มีการจัดสร้างและลงสีให้ดูพลิ้วไหวสมจริง บริเวณพระบาทขององค์พระมีการแกะสลักลวดลายพระธรรมจักรและรูปมงคลร้อยแปดประการ เรียกได้ว่าพระเจ้าทัดยีนี้มีความงดงามทั่วทั้งองค์พระเลยครับคุณผู้ชม จึงไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นพุทธศาสนิกชนแวะเวียนมาสักการะพระองค์ท่านกันอย่างไม่ขาดสายเลยครับ ตอนนี้ผมขอพาทุกท่านมาที่เจดีย์โบตะทาวน์ เจดีย์ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของย่างกุ้ง คำว่าโบตะทาวน์นี้เป็นคำพม่าแปลว่าทหาร หนึ่งพัน นาย ตามตำนานเล่าถึงเจดีย์แห่งนี้ว่าบริเวณที่ก่อสร้างเจดีย์แห่งนี้นั้นเป็นจุดที่อัญเชิญพระเกศาธาตุขึ้นฝั่งเพื่อไปบรรจุที่เจดีย์ชเวดากองครับ ทหาร หนึ่งพัน นายนี้จึงหมายถึงจำนวนทหารที่มาอัญเชิญพระธาตุในตอนนั้นนั่นเองครับ หลังจากนั้นมีการแบ่งพระเกศาธาตุมาหนึ่งเส้นและสร้างเจดีย์ขึ้นที่นี่เป็นที่ระลึกครับ นอกจากพระธาตุแล้ว เจดีย์โบตะทาวแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสามอย่าง ได้แก่ พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่งดงาม เป็นที่ศรัทธาของชาวพม่ามากครับ นัดโบโบจี หรือคนไทยเรียกว่าเทพทันใจ และเทพกระซิบ หรือเมียนานหน่วย ก็เป็นเทพที่ชาวพม่านิยมมาบนบานขอพรกันครับ ขณะนี้ผมได้นำคุณผู้ชมมาที่วัดอีกแห่งหนึ่งที่มีลักษณะโดดเด่นและงดงามไม่เหมือนใครในย่างกุ้งครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระเขี้ยวแก้วจุฬามณี วัดแห่งนี้มีความแปลกตา เพราะถูกจัดสร้างตามหลักสถาปัตยกรรมแบบพุกาม และมีการผสมผสานศิลปะพม่าในยุคสมัยต่างๆครับ เป็นเจดีย์ทรงปราสาทแปดเหลี่ยมที่ตกแต่งด้วยสีขาวและสีทอง ยอดเจดีย์จัดสร้างจากทองคำแท้ดูยิ่งใหญ่ตระการตามากๆครับ ภายนอกของเจดีย์จัดสร้างตัวสิงห์และตัวมกรที่ทาปากสีแดงฉ่ำดูน่ารักไปอีกแบบ ภายในองค์เจดีย์ประดับประดาด้วยลวดลายที่วิจิตรบรรจง มีสีทองเหลืองอาราม พระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุบรรจุอยู่ในบุษบกสีทองที่งดงามซ้อนสองชั้น จัดตั้งอยู่ณจุดกึ่งกลางพระเจดีย์ รอคอยให้ผู้คนจากทั่วโลก รวมถึงคุณผู้ชมได้หาโอกาสไปสักการะกันครับ สำหรับสถานที่ต่อไปผมขอพาท่านผู้ชมออกจากเมืองย่างกุ้งกันสักหน่อยครับเพื่อมาสัมผัสกับเจดีย์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศพม่าที่นี่เรียกว่าเจดีย์เยเลพญาครับ เจดีย์เยเลพญาแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆกลางแม่น้ำย่างกุ้งห่างจากตัวเมืองย่างกุ้งประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ เจดีย์เยเลพญาเป็นพระเจดีย์กลางน้ำขนาดใหญ่ที่มีความงดงามและมีอายุมากกว่าพันปีครับชาวพม่าเชื่อว่าเจดีย์แห่งนี้มีชื่อเกี่ยวกับการให้โชคลาภจึงไม่น่าแปลกใจที่มองไปทางไหนก็จะเห็นพุทธศาสนิกชนชาวพม่ามาไหว้พระขอพรกันอย่างเนืองแน่น ที่นี่มีจุดให้สักการะพระพุทธรูปและเทพต่างๆมากมายตามความเชื่อของแต่ละคนครับ แต่จุดหนึ่งที่แทบทุกคนจะต้องมาคือจุดบูชาพระอุปคุตครับชาวพม่าเชื่อว่าการได้บูชาพระอุปคุตจะทำให้มีโชคลาภและมีกินมีใช้ไม่ขาดครับ และแล้วก็ได้เวลาอาหารค่ำแล้วครับคุณผู้ชมผมขอพาทุกท่านกลับมายังเมืองย่างกุ้งเพื่อมาภัตตาคารที่นักท่องเที่ยวนิยมกันมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองย่างกุ้ง ที่นี่คือภัตตาคารการะเวกครับ ภัตตาคารแห่งนี้จัดสร้างขึ้นตามแบบเรือพระที่นั่งของพม่าหัวเรือจัดสร้างเป็นรูปนกกาละเวกมีการตกแต่งทั้งภายในและภายนอกได้วิจิตรการตาดูคล้ายพระราชวังกลางน้ำมากกว่าร้านอาหารครับภัตตาคารการะเวกให้บริการอาหารในแบบบุฟเฟ่ต์อาหารก็มีให้เลือกมากมายหลายประเภททั้งอาหารตะวันตกอาหารไทยและอาหารท้องถิ่นของพม่าก็มีให้เลือกทานครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆของภัตตาคารแห่งนี้ก็คือการแสดงนาฏศิลป์และการละเล่นของพม่าซึ่งจัดแสดงให้ชมกันอย่างจุใจตั้งแต่ศิลปะยุคพุกามหงสาวดีจนถึงปัจจุบันกันครับ ใครที่สนใจรับชมการแสดงนาฏศิลป์ของพม่ามาที่ร้านนี้ได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับสถานที่สุดท้ายของเราในวันนี้ถือเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในเมืองย่างกุ้งที่นี่คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองในภาษาพม่าคำว่าชเวแปลว่าทองส่วนดากองเป็นชื่อเมืองเดิมของย่างกุ้งชเวดากองจึงแปลว่าพระเจดีย์ทองแห่งเมืองย่างกุ้งนั่นเองครับ เจดีย์แห่งนี้มีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีถือเป็นเจดีย์ที่มีความสำคัญสูงสุดตามความเชื่อของชาวพม่าชาวพม่าไม่ว่าจะอาศัยอยู่ที่ไหนทุกคนจะต้องมาสักการะที่เจดีย์แห่งนี้สักครั้งในช่วงชีวิตครับ ความโดดเด่นของพระมหาเจดีย์ชเวดากองนี้คือการประดับองค์เจดีย์ด้วยวัตถุอันมีค่าซึ่งเป็นประเพณีนิยมของผู้มีอำนาจของพม่าตั้งแต่ในอดีตครับ ปัจจุบันมีการหุ้มพระเจดีย์ด้วยทองคำแท้โดยใช้ทองคำแท่งทั้งหมด แป พันหกร้อยแปดสิบแปด แท่ง ทั้งยังประดับยอดฉัตรด้วยเพชรอีกมากกว่า ห้าพัน เม็ด ยังไม่รวมอัญมณีอื่นๆอีกมากกว่า สองพัน เม็ด เรียกได้ว่านี่คือพระมหาเจดีย์ที่ไม่สามารถประเมินค่าได้อย่างแท้จริงครับ ปัจจุบันประเทศพม่าได้ทำการเปิดประเทศมากขึ้น ทำให้การเข้าไปท่องเที่ยวทำได้อย่างสะดวกมากขึ้น แม้จะยังไม่สะดวกสบายเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆในภูมิภาค แต่ก็มีความน่าสนใจในหลายๆอย่างเข้ามาทดแทนครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คน พม่าเป็นประเทศที่เหมาะกับคุณมากครับ เพราะที่นี่ยังคงได้รับอิทธิพลต่างๆจากซีกโลกตะวันตกน้อยมากๆและคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ได้อย่างน่าประทับใจ ขณะนี้เวลาของรายการเที่ยวไปชิมไปในอาเซียนได้หมดลงแล้ว ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ